โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็น path ในการติดตั้งตัว License นะครับ ของ CiRA CORE อันดับแรกดับเบิลคลิกที่ Lost Core ก่อนนะครับ จะปรากฏตัว Command Prompt มาเป็นหน้าจอดำๆนะครับ รอให้เจ้าตัว Command Prompt นั้นนะครับ ขึ้นคำว่า Logout ก่อนนะครับ ถึงทำการเปิดตัวโปรแกรม CiRA CORE ครับ ตอนนี้ตัว Command Prompt ของ Lost Core กำลังเริ่มนะครับทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับเราจะเจอคำว่า Logout แล้วนะครับ ที่ผมขีดไว้ข้างล่างนี้นะครับ Logout สีขาวๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้ห้ามปิดนะครับ แต่เราสามารถย่อตัวโปรแกรมลงได้นะครับ พอถึงคำว่า Logout แล้วนะครับ ให้เราทำการย่อตัวโปรแกรม Lost Core ลงไป แล้วทำการดับเบิลคลิกที่ตัวโปรแกรม CiRA CORE นะครับ ก็จะปรากฏแถบ Command Prompt ขึ้นมา รอสักครู่นะครับ ตัวโปรแกรม CiRA CORE ก็จะขึ้นมาให้เราพร้อมใช้งานนะครับ ตัว Command Prompt ของแถบ CiRA CORE เนี้ยนะครับ เราไม่ต้องปิดลงไปนะครับแต่เราสามารถย่อได้นะครับ ขั้นตอนถัดไปนี่เราให้ทำการเปิด Google Sheet นะครับ ที่คุณครูให้มานะครับ ตัวนี้นะครับเราลง Signature เรียบร้อยแล้ว อาจารย์จากทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังก็จะ gen ตัว license ให้เราเทียบตัว Signature ที่เรากรอกใน Google Sheet นะครับว่ามันตรงกันหรือไม่นะครับ ตัวนี้นะครับครูก็จะเทียบกันนะครับที่ครูลงทะเบียน Signature ไว้จะเป็น CRW แล้วก็ตามด้วยตัวเนี้ยนะฮะข้างบนก็เหมือนกันนะครับกับ Signature ของโปรแกรม หลังจากนั้นให้ทำการ Copy นะครับตัว License นะฮะทุกตัวอักษรนะครับที่อยู่ในที่เราได้regis ไว้นะครับทำการ Copy นะครับ จะคลิกขวาที่เมาส์แล้วกด Copy เลยนะครับก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็คือทำการกดที่ Enter License Key นะครับ แล้วนำเอา license ไปวางนะครับ license ที่ Copy มาเมื่อสักครู่นี้ไปวางแทนนะครับพอวางเสร็จกดโอเคนะครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นคำว่า License โอเคก็จะสามารถใช้งานได้ตามวันที่กำหนดไว้หรือตลอดชีวิตนะครับ สวัสดีครับ